ขอแพ็คสามเจ้าพร้อมกันนะครับเพื่อนๆขอแพ็คสามเจ้านะครับ พร้อมกันนะครับ หนึ่งท่านนะครับสองท่านนะครับ สามท่านนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวขนส่งนะครับ จะมารับแล้วนะครับ จึงไม่สามารถแบบ อธิบายรายละเอียดได้มากในคลิปนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเหรียญนะครับยี่สิบอ่าเหรียญสิบบาทนะครับ วาระสวยๆยี่สิบเหรียญนะครับคะแบบนะครับไม่ซ้ำนะครับ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบเหรียญนะครับ ลายสวยนะครับเพื่อนๆลายสวยๆนะครับเหรียญละสามสิบบาทนะครับ เนื่องจากเวลาจำกัดนะครับเพื่อนๆเนื่องจากเวลาจำกัดจริงๆนะครับ นี่ครับ ยี่สิบเหรียญนะครับ สามนาทีนะครับ จะแพ็คให้เสร็จภายใน นาทีสามกล่องนะครับเพื่อนๆ ครับกล่องที่หนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้จดหมายติดซองนะครับ ก็ต้องแปะใบคอนทันทีนะครับ แต่ใบคอนนี้ไม่สามารถให้เพื่อนๆเห็นได้นะครับ นอกจากจะผิดกฎของ TikTok คือมาตรฐานชุมชนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ติดใบคอนเสร็จแล้วนะครับหนึ่งกล่องนะครับ ต่อไปนะครับ กล่องที่สองนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ยี่สิบเหรียญนะครับ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับยี่สิบเหรียญนะครับ เหรียญละสามสิบบาทนะครับเพื่อนๆสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบเหรียญนะครับ ยี่สิบเหรียญนะครับ เรียบร้อยครับ ให้เสร็จนะครับเอาให้เสร็จภายในสามนาทีนะครับสามกล่องนะครับ สกอตเทปนี้นะครับ นี่ ครับแปะแบบนี้นะครับ ใบคอนนะครับสำเร็จไปหนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ สั่งมานะครับ เหรียญพญาครุฑสิบบาทนะครับพญาครุฑสิบบาทนะครับเหรียญพญาครุฑหนึ่งบาทนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับ ที่สั่งเข้ามานะครับ